0ถึง100โหมดแรกนะครับ เป็นโหมดไฮบริดนะ 3 2 1 3 2 1 มาทดสอบ EV โหมดเพียวกันบ้างนะครับ ผมกดปุ่มตรงนี้เนาะปึ้งเลือกเป็น EV โหมดนะครับ 3 2 1 3 2 1 เที่ยวนี้มาลองโหมด sport Plus กันนะ หมุนไป 2 ครั้งนะครับผม แล้วก็ปิด traction นะ แล้วก็ดันลงมาเป็น S นะครับผม ปิด เดี๋ยวดูก่อนได้ยัง โอเค 3ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะครับมีคันเร่ง ไป 3 2 1